สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมมี ราคาเพียงหลักหมื่นนะครับผมท่านที่หาไว้ใช้งานนะครับอยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับในราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันนะครับ เป็นเจ้า Sport Rider นะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซลครับเครื่อง ห้า แอล นะครับเกียร์ธรรมดาขับสองครับ รถบ้านดูแลรักษาอย่างดีนะครับ เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันนะครับผม นี่ต้องบอกว่ารถสวยน่าใช้มากๆนะครับ เป็นรถบ้าน สภาพดูแลรถดีมากๆนะครับผมราคาไม่ถึงแสนนะครับ เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะครับผม เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ เครื่อง ห้า แอล นะครับคันนี้เกียร์ธรรมดาครับสองครับใครที่หาไว้หรืออยากสะสมไว้นะครับ สีสวยๆบางๆเลยนะครับคันนี้ ดูดอกยางนะครับ โอ้ดอกยางเยอะมากนะครับผมครับ ครับเอสซีสวยๆนะครับ เดิมแรกๆเลยนะครับคันนี้เป็นรถฝรั่งนะครับผม ครับฝรั่ง ต่อมาก็ คุณป้านะครับ ก็อายุเยอะนะครับแปดสิบกว่านะครับผมคุณยายก็ได้นะ ซื้อมา ใช้แล้วครับไม่ไม่ได้ใช้ครับก็เลยมาขายต่อให้นะครับ ครับ จะย้อนแสงหน่อยนะครับทางนี้ แต่โดยรวมรถโครงสร้างสวยครับคันนี้สวยๆเลย ครับไปที่หาไว้นี่ หลักหมื่นนะครับกำเงินแค่หลักหมื่น มาดูมาดูภายในนะครับ ภายในเบาะผ้าสภาพเดิมๆนะครับผมนี่ครับ สภาพดีๆเลยคันนี้ถึงรถจะอายุเกินยี่สิบปีนะครับแต่เลขไมล์ดูครับพี่น้องครับ แสนเก้านะครับเนี่ยแสนเก้าไม่ได้กอไม้อะไรทั้งสิ้นนะครับมาอย่างนี้เลยนะครับ ครับ เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับเนี่ยฮะ ข้างหลังก็สวยครับคนตัวใหญ่ๆนั่งได้สบายเลยนะครับอ่า มีช่องวางเท้ากว้างมากนะครับ นี่ฮะ จะย้อนแสงหน่อยนะครับทางนี้นะครับถ่ายตอนเช้า นี่ครับ สวยๆเลยนะครับดูพรมนะครับอาจจะให้ดูพรม นะฮะสะอาดไหมฮะเนี่ยฮะ คือผมมาก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเยอะมากนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาดูแลค่อนข้างดีนะครับเนี่ย มาดูด้านหลังครับ นะฮะ มาดูด้านหลังเบาะแถวหลังแถวสามนะครับผมพับไว้นะครับ ถ้า พื้นที่การใช้งานกว้างขวางนะครับมีแอร์แอร์หลังตรงนี้นะครับผม ที่เก็บไม้แดงก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ครับมีครบนะครับยังไม่หายนะครับสภาพ อย่างดีเลยนะครับ เรามาดูวิธีการนะครับ เบาะแถวหลัง ง่ายๆนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมา เนี่ยฮะ นี่ง่ายครับแถวหลังนะอ่ะมาดูนะฮะ ถ้าครอบครัวไม่ถึงเจ็ดก็ ใช้แค่สองแถวก็ได้นะครับห้าที่นั่ง โอเคเลยนะครับนี่ฮะดูฝ้านะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ต้องบอกว่าอายุเกินยี่สิบปีแล้วนะครับรถคันนี้แต่สภาพดูที่โครงสร้างรถ ค่อนข้างดีเลยนะครับ อ่ามาดู เนี่ยครับเดิมๆเลยนะครับตรงนี้ยังอยู่เดิมๆเลยนะครับ นี่นะฮะรถต่างๆ ใครได้ไปคันนี้ต้องบอกว่าโชคดีมากนะครับ เพราะว่าเจ้าของรถเขาค่อนข้างดูแลได้ ดีมากๆนะครับนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ก็จะมีกันชนนะครับที่ก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆครับ เป็นรอยนะครับแค่นั้นนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยดูดอกยาง ยางอะไรยัง สภาพดีดอกหนาๆเลยนะฮะ ดูยางข้าง หลัง ทั้งสอง ดูท่อไอเสียนะครับเนี่ย ดูทำไมครับคือการเผาไหม้สมบูรณ์นะครับมันจะเป็นเขม่าอย่างนี้ฮะแต่ว่าถ้ารถเครื่องหลวมนะครับสังเกตที่ท่อไอเสียมันจะเปียกๆอันนี้คือยังเป็นเขม่า ก็คือว่ารถ เครื่องดีนะครับ มาดูด้านหน้านะครับ กระจกไฟฟ้าสีบานนะครับปรับปรับข้างไฟฟ้านะครับคันนี้ ป้ายแดงน่าจะล้านละล้านต้นๆนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ คันนี้ขายแค่หลักหมื่น ก็ตามอายุนะฮะตามอายุตามกาลเวลา ครับ ดูดูก่อนสตาร์ทนะครับ เนี่ยฮะ แดดๆหน่อยนะครับผมโครงสร้างห้องเครื่องนะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะครับคันนี้ มาดูแต่ละจุดนะครับ อ่านี่ สติกเกอร์นะครับมีอ่าแก้ม แก้มยังไม่เคยถอดนะครับนี่ครับ แก้มยังไม่ถอดขยับนะครับเนี่ยโครงสร้างภายในห้องเครื่องสวยมากนะครับ ครับน็อตฝากระโปรงไม่ยังไม่เคยถอดนะครับนี่ฮะสติกเกอร์ต่างๆเดิมๆจากโรงงานก็ยังอยู่นะครับผมแบตใหม่นะครับคันนี้ได้แบตใหม่ด้วย อาคานหน้านะครับเห็นไหมเพจไอเลข เลขคานหน้ายังเดิมนะครับ เนี่ยครับรถเดิม ถ้าหาใช้งานผมว่าราคาหลักหมื่นหน้า น่าเก็บไว้ใช้นะครับผม นี่ครับเครื่องแห้งๆนะครับ สายพานก็ยังใหม่นะครับนี่ครับ ก้มดูข้างล่างนิดนึง อ่า นี่ฮะถ้าถ้าสังเกตนะครับคืออ่าหลายๆจุดนะครับเจ้าของเขาก็ service มานะครับ ดูแลมานะครับ อันไหนเสียก็ ทำตามอายุการใช้งานนะครับนี่ฮะที่เห็นก็จะมีนี่ฮะ โช้คใหม่นะครับ อ่าลูกหมากอะไรนะปีกนกนะครับเพิ่งเปลี่ยนมานะฮะ ครับผมขับดูแล้วแน่นมากครับดูดูห้องข้างล่างครับ สภาพใต้ท้องครับไม่เยิ้มเลยนะครับนี่ฮะ รถต้องบอกว่ารถยี่สิบ รถยี่สิบกว่าปีไม่เยิ้มนะครับเนี่ย ยังไม่เยิ้มเลยนะครับเนี่ยเจ้าของเนี่ย ดอกยางหน้าก็สวยนะครับ สวยๆเลย อ่ะมาดู การสตาร์ทบ้างนะครับ กุญแจให้มาเป็นพวงนะครับเนี่ย พวง การสตาร์ท เหยียบเข้าไปบิด ตึ้ง เห็นไหมฮะ เครื่องครึ่งเดียวติดนะครับผม อ่ามีจอให้ด้วยนะครับเป็นจอ Android แอร์ฉ่ำครับคันนี้แอร์ฉ่ำเลย ครับ อ่ามาดูการวัดน้ำมันสิ มีควันมีไอไหม อ่าแน่นครับ ต้องบอกว่าแน่นเลยนะครับ ครับ อ่าภาษีสิงหาหกเก้านะครับอ่ามาดูข้างบนอ่าสภาพ อ่าเล่มพร้อมโอนนะครับคันนี้ อ่าท่านที่สนใจนะครับคันนี้ รถจอดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมซื้อมาขายไปนะครับจอดขายอยู่ที่บ้านนะครับผมไม่มีหน้าร้านครับคุยง่ายๆเลยนะครับผมถ้าไม่สะดวกมาก็จัดส่งให้นะครับคันนี้ขายที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเองนะครับผม อ่าสนใจทักมานะครับผมรออยู่นะครับสวัสดีครับ